สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับ ในโลกธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยมันซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะองค์กรใหญ่หรือว่าเป็นสตาร์ทอัพใหม่ๆคำถามสำคัญเลยก็คือทำยังไงให้การตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดตั้งแต่ระดับบนสุดไปจนถึงคนทำงานจริง ๆ แล้วก็พาองค์กรไปถึงเป้าหมายได้ วันนี้เราเลยจะมาลองดูกรอบคิดเรื่องกลยุทธ์ธุรกิจใน 3 ระดับหลักๆ กันครับ ก็จะมีระดับองค์กร ระดับธุรกิจ แล้วก็ระดับหน้าที่ เนื้อหานี้เราอ้างอิงมาจากบทที่ 6 นะครับ เรื่องการประเมินผลและการเลือกกลยุทธ์ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจว่า กลยุทธ์แต่ละระดับมันเกี่ยวกันยังไง แล้วองค์กรเขาใช้กรอบพวกนี้ตัดสินใจเลือกทางเดินกันยังไงบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ค่ะ การมองภาพกลยุทธ์เป็นระดับชั้นแบบนี้นี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันช่วยให้เห็นชัดเลยว่า โจทย์แต่ละระดับมันต่างกันนะ แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกระดับมันต้องสอดคล้องกัน คือถ้ากลยุทธ์ระดับบนกับระดับปฏิบัติงานมันไปคนละทางกันเนี่ย มันก็ยากนะคะ ที่องค์กรจะสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจไว้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลยนะครับ กลยุทธ์ระดับบริษัท หรือที่เรียกว่า Corporate strategy อันนี้มันตอบคำถามพื้นฐานเลยว่า องค์กรเราเนี่ยจะเล่นในสนามไหนบ้าง จะอยู่แค่ธุรกิจเดียว หรือว่าจะกระจายไปหลาย ๆ ธุรกิจหลายอุตสาหกรรม แล้วก็จะเน้นโต หรือว่าจะคงที่ หรือบางทีอาจจะต้องลดขนาดลงก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการตัดสินใจเรื่องขอบเขตทั้งหมดขององค์กรเลย ว่าจะเอาทรัพยากรไปลงตรงไหนบ้าง แล้วก็จะบริหารกลุ่มธุรกิจหรือ portfolio ที่มีอยู่ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดหรือเกิด synergy นั่นแหละค่ะ
ครับ และกลยุทธ์ที่ส่วนใหญ่จะสนใจกันมาก แล้วก็มักจะมีการเคลื่อนไหวเยอะสุด ก็คือกลยุทธ์การเจริญเติบโตหรือ growth strategy นะครับ ซึ่งก็มีหลายแบบเหมือนกัน แบบแรกที่พูดถึงคือการเชี่ยวชาญ concentration ก็คือมุ่งเน้นในสิ่งที่ทำอยู่แล้ว อาจจะสินค้าเดียวไปเลย หรือขยายไปในกลุ่มสินค้าที่มันเกี่ยวๆกัน เช่น แบรนด์เครื่องดื่มก็ออกรสชาติใหม่ๆมา หรืออย่างในเอกสารที่ยกตัวอย่างคอลเกตกับดาลี่ใช่ไหมครับ ก็คือบริษัทเดียวกัน แต่ทำแบรนด์แยกกัน เจาะคนละกลุ่ม แต่ก็ยังอยู่ในธุรกิจเดิมคือยาสีฟัน
อืม ค่ะ
อีกแบบที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือการรวมธุรกิจแนวดิ่ง vertical integration อันนี้คือบริษัทขยายกิจการไปควบคุมส่วนอื่น ๆ ใน value chain ของตัวเอง อาจจะถอยหลังไปคุมวัตถุดิบ การผลิตเอง เรียกว่า backward integration หรือจะเดินหน้าไปคุมช่องทางจำหน่ายเอง เช่นเปิดร้านค้าปลีกของตัวเอง อันนี้ก็ forward integration
คุณภาพ หรือการเข้าถึงลูกค้าได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะเกิด economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาดด้วย
ครับครับ
แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะถ้าตลาดมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆค่ะ การที่เราลงทุนไปเยอะๆ กับโรงงานหรือร้านค้าของตัวเองเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นตัวถ่วงทำให้เราปรับตัวช้า
อ๋อ เข้าใจครับ คือมันไม่ยืดหยุ่นเท่ากันจ้างข้างนอก
ใช่ค่ะ ไม่ยืดหยุ่นเท่าคู่แข่งที่เขาอาจจะใช้ outsource หรือหาพันธมิตรเอา ดังนั้นการจะเลือกใช้กลยุทธ์นี้ ต้องดูบริบทอุตสาหกรรมดีๆเลยค่ะ ดูความผันผวนของตลาดด้วย
ฮะนอกจากเติบโตแนวลึกแบบนั้นแล้ว ก็ยังมีการกระจายธุรกิจ business diversification อันนี้คือการขยายไปสู่ธุรกิจอื่น ๆ เลย มีทั้งแบบแนวนอน horizontal คือไปซื้อคู่แข่งในธุรกิจเดียวกัน หรือขยายสาขาเพิ่มในธุรกิจเดิม กับอีกแบบที่ไปไกลกว่านั้น คือแบบรวมกลุ่ม conglomerate อันนี้คือขยายไปธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกันเลย เช่น บริษัทอาหารไปทำอสังหาริมทรัพย์ อะไรแบบนี้ ซึ่งวิธีที่นิยมก็คือการควบรวมกิจการ mergers การซื้อกิจการ acquisitions หรือไม่ก็ไปหาพันธมิตรทางธุรกิจ strategic alliances เอา
จริง ๆ นอกจากกลยุทธ์เติบโตนะคะ ก็ยังมีกลยุทธ์ระดับบริษัทแบบอื่น ๆ ที่ใช้ในสถานการณ์ต่างกันไปด้วย เช่น กลยุทธ์คงที่ stable growth อันนี้ก็อาจจะใช้เมื่อองค์กรพอใจกับผลงานปัจจุบันแล้ว หรือตลาดมันไม่ได้โตมาก ไม่อยากเสี่ยงเพิ่ม หรือบางทีก็อาจจะอยากพักก่อน รอดูสถานการณ์ก่อนจะขยับขยายครั้งใหญ่ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
หรือถ้ามองในทางตรงข้ามเลยนะคะ ถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่ดี หรือธุรกิจเริ่มเป็นขาลงแล้ว ก็อาจจะต้องมาดูกลุ่มกลยุทธ์สำหรับช่วงท้าย end game strategies หรือกลยุทธ์การปรับลด retrenchment strategies ซึ่งก็มีหลายระดับตั้งแต่พยายามฟื้นฟู turnaround หรือขายบางธุรกิจทิ้งไป divestment หรือค่อยๆ ถอนตัวออกมา หรือถ้ามันแย่จริง ๆ ก็อาจจะต้องถึงขั้นเลิกกิจการ liquidation หรือเข้ากระบวนการล้มละลาย bankruptcy ไปเลย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากนะคะ แต่บางทีมันก็จำเป็นเพื่อจำกัดความเสียหายค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพใหญ่แล้วว่าองค์กรเลือกสนามแข่งยังไง ทีนี้เรามาลงลึกในระดับถัดมากันดีกว่าครับ คือกลยุทธ์ระดับธุรกิจ Business Strategy หรือบางทีก็เรียกว่า SBU Strategy อันนี้จะเน้นคำถามว่า แล้วเราจะแข่งยังไงให้ชนะในตลาดหรืออุตสาหกรรมที่เราเลือกมาแล้ว จะสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้ยังไง ในเอกสารที่เราดูกันอยู่นี้อ้างอิงกรอบคิดคลาสสิกเลยของ Michael Porter นะครับ ที่เสนอ 3 กลยุทธ์หลักๆ ในระดับนี้ ก็คือการเป็นผู้นำด้านต้นทุน overall cost leadership การสร้างความแตกต่าง differentiation แล้วก็การจำกัดขอบเขตหรือ focus
มาดูที่การเป็นผู้นำด้านต้นทุนกันก่อนนะคะ อันนี้เป้าหมายชัดเจนเลยค่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้ต้นทุนเรา ทั้งการผลิต การส่งมอบ การดำเนินงาน มันต่ำกว่าคู่แข่งแบบเห็นได้ชัด ซึ่งต้องย้ำว่ามันไม่ใช่แค่การลดราคานะคะ แต่คือโครงสร้างต้นทุนเราต้องได้เปรียบจริง ๆ มันต้องอาศัยประสิทธิภาพการทำงานที่สูงมาก การคุมค่าใช้จ่ายแบบเข้มงวดสุดๆ อาจจะต้องลงทุนในเทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุน หรือออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ผลิตง่าย ๆ ประเด็นสำคัญคือความได้เปรียบด้านต้นทุนนี้ มันต้องยั่งยืนด้วยนะ ไม่ใช่ลดราคาแป๊บๆนะคะ
ครับผม ต่อมาคือการสร้างความแตกต่างหรือ differentiation อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ เพราะเป้าหมายคือทำให้สินค้าหรือบริการของเรามันมีเอกลักษณ์ โดดเด่นในสายตาลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพ ดีไซน์ ภาพลักษณ์แบรนด์ เทคโนโลยี หรือบริการที่แบบสุดยอดไปเลย สิ่งที่ธุรกิจต้องการคือสร้างความรู้สึกว่าของฉันไม่เหมือนใครและดีกว่า จนลูกค้ายอมจ่ายแพงขึ้นได้ ที่เรียกว่า premium price แล้วก็เกิดความภักดีต่อแบรนด์หรือ brand loyalty ไม่อยากเปลี่ยนไปใช้ของคู่แข่งง่าย ๆ
ใช่ค่ะ และกลยุทธ์ที่ 3 ก็คือการจำกัดขอบเขตหรือโฟกัส ประเด็นนี้มันทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า คือแทนที่เราจะพยายามแข่งกับทุกคนในตลาดใหญ่ ๆ เนี่ยทำไมเราไม่เลือกสนามประลองที่เล็กลง แล้วเป็นเจ้าตลาดในนั้นไปเลยล่ะ กลยุทธ์นี้คือการเลือกเจาะจงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เฉพาะมากๆ niche market ที่เขามีความต้องการพิเศษ หรืออยู่ในพื้นที่จำกัดจำกัด แล้วค่อยมาใช้กลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นผู้นำด้านต้นทุน cost focus หรือสร้างความแตกต่าง differentiation focus ข้างในกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ พูดง่ายๆ คือไม่ขอเป็นปลาใหญ่ในบ่อใหญ่ แต่ขอเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กที่เราเข้าใจดีที่สุดค่ะ
ผมสงสัยนิดนึงครับ กรอบของ Porter เนี่ยดูเหมือนจะบอกว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ระหว่างต้นทุนกับความแตกต่าง คือถ้าพยายามทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน อาจจะกลายเป็นติดอยู่ตรงกลางหรือ stuck in the middle ได้ ในเอกสารที่เราดูนี้ได้พูดถึงประเด็นนี้ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่จะทำทั้งสองอย่าง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือกรอบคิดดั้งเดิมของพอร์เตอร์เนี่ยค่อนข้างจะเน้นให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย เพื่อให้กลยุทธ์มันชัดเจน แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ ก็มีแนวคิดแล้วก็การปฏิบัติที่เปลี่ยนไปบ้างเหมือนกัน บางองค์กรก็พยายามจะผสมผสานกัน เช่น อาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดต้นทุนไปพร้อม ๆ กับการเพิ่มฟีเจอร์ที่แตกต่าง หรือการทำ mass customization อะไรแบบนั้น อย่างไรก็ตามนะคะ เอกสารที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยจะเน้นทำความเข้าใจกรอบพื้นฐาน 3 อย่างนี้เป็นหลัก ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นแนวคิดที่ยังทรงพลังมากในการวิเคราะห์การแข่งขันทางธุรกิจอยู่ค่ะ การพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน โดยที่ไม่มีจุดแข็งที่ชัดเจนเลยเนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่โดดเด่นในด้านไหนเลยจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับ ทีนี้พอเรามีทิศทางใหญ่ Corporate และมีวิธีการแข่งขัน Business แล้วเนี่ย กลยุทธ์มันจะเกิดขึ้นจริงได้เลย ถ้าขาดการลงมือทำในแต่ละวัน นี่ก็เลยเป็นที่มาของระดับสุดท้ายครับ กลยุทธ์ระดับหน้าที่ Functional Strategy ซึ่งก็คือการกำหนดแนวทางการทำงานของแต่ละแผนกนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การเงิน การผลิต ทรัพยากรมนุษย์ หรือ R&D ให้มันสนับสนุนกลยุทธ์ระดับที่สูงขึ้นไป
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดของกลยุทธ์ระดับนี้ คือคำว่าสอดคล้องหรือ alignment เลยค่ะ กลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายต้องส่งเสริมกัน และต้องสนับสนุนเป้าหมายของระดับธุรกิจและระดับองค์กรด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้ากลยุทธ์ธุรกิจบอกว่า เราจะสร้างความแตกต่างด้วยคุณภาพสินค้าขั้นเทพ แต่ฝ่ายผลิตมัวแต่จะลดต้นทุนอย่างเดียวเลยไม่สนคุณภาพ หรือฝ่าย HR หาคนเก่งๆ มาทำของเทพๆ ไม่ได้ หรือพัฒนาคนไม่ได้ แบบนี้กลยุทธ์ระดับธุรกิจนั้นก็คงเป็นแค่ความฝันค่ะ ในเอกสารยังพูดถึง 3 C's ด้วยนะคะ ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดกลยุทธ์ระดับหน้าที่ คือต้องเข้าใจลูกค้า customer ว่าเขาต้องการอะไร ต้องรู้ทันคู่แข่ง competitors ว่าเขาทำอะไรอยู่ และต้องประเมินความสามารถของบริษัทเอง company ว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อน ทรัพยากรอะไรบ้าง เพื่อจะได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมที่สุดค่ะ
ครับ เราลองมาดูตัวอย่างในแต่ละฝ่ายกันหน่อยดีไหมครับ เริ่มจากฝ่ายการตลาด Marketing ก่อนเลย เอกสารก็พูดถึงเครื่องมือพื้นฐานอย่าง 4Ps ที่เราคุ้นๆกัน Product Price Place Promotion นะครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับธุรกิจบริการก็จะขยายเป็น 7 Ps เพิ่ม people process แล้วก็ physical evidence เข้ามา การตัดสินใจในแต่ละ P เนี่ยมันต้องสะท้อนกลยุทธ์ระดับธุรกิจเลย เช่น ถ้าเน้นต้นทุนต่ำก็อาจจะเน้นราคาถูกช่องทางจำหน่ายที่ประหยัดประหยัดหน่อย แต่ถ้าเน้นความแตกต่าง ก็อาจจะไปเน้นคุณสมบัติสินค้า การสร้างแบรนด์หรือช่องทางที่ดูดี ส่งเสริมภาพลักษณ์ นอกจากนี้ก็ยังมี Matrix การเติบโตหรือ Ansoff Matrix ที่ช่วยคิดว่าจะเจาะตลาดเดิม พัฒนาตลาดใหม่ พัฒนาสินค้าใหม่ หรือจะกระจายธุรกิจไปเลย
อืม ค่ะ
ถัดมาที่ฝ่ายการเงิน Financial บ้าง บทบาทหลักๆ ก็คือบริหารเงินทุนให้มีประสิทธิภาพเนาะ ทั้งหาเงินทุนมาให้พอ funding จัดสรรทรัพยากรไปตามโครงการต่างๆ allocation ควบคุมค่าใช้จ่าย control แล้วก็รายงานผลทางการเงิน reporting กลยุทธ์การเงินก็ต้องสนับสนุนแผนรวม เช่น ถ้าบริษัทอยากโตด้วยการซื้อกิจการ ฝ่ายการเงินก็ต้องหาวิธีระดมทุนที่เหมาะสม หรือถ้าเน้นต้นทุนต่ำก็ต้องมีระบบคุมงบประมาณที่เข้มงวดหน่อย
ค่ะ เอกสารก็พูดถึงเครื่องมือวิเคราะห์อย่างการประเมินความคุ้มค่าโครงการนะคะ เช่น IRR NPV Payback Period อะไรพวกนี้ แล้วก็มีพูดถึงกลยุทธ์การเงินสมัยใหม่นิดหน่อยด้วย อย่าง LBOs หรือ Leverage Buyouts
อ๋อ อันนี้คือที่ใช้เงินกู้เยอะๆ มาซื้อกิจการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการขยายธุรกิจเหมือนกัน
ครับผม น่าสนใจครับ แล้วทางฝ่ายผลิตและการปฏิบัติการ production operations ล่ะครับ
ส่วนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ แล้วก็บริหารจัดการกระบวนการสร้างคุณค่าขององค์กรเลยค่ะ ตั้งแต่เลือกว่าจะใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบไหน วางผังโรงงานยังไง จะผลิตเองหรือจ้างข้างนอกดี Make or Buy การบริหารสต็อกสินค้า การควบคุมคุณภาพ การบำรุงรักษาเครื่องจักรพวกนี้หมดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันต้องเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ระดับธุรกิจแบบชัดๆ เลยนะคะ ถ้าเน้นต้นทุนต่ำ ก็ต้องออกแบบกระบวนการที่ประหยัดสุดๆ มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดของเสียให้น้อยสุด แต่ถ้าเน้นความแตกต่างด้านคุณภาพหรือนวัตกรรม ก็อาจจะต้องลงทุนกับเครื่องจักรแพงๆ ที่ทันสมัย กระบวนการที่ยืดหยุ่น หรือระบบคุมคุณภาพที่เข้มงวดเป็นพิเศษค่ะ
แล้วฝ่ายบุคคลหรือ HRM Human Resource Management ล่ะครับ มีบทบาทสำคัญยังไงบ้าง
หน้าที่หลักๆ ก็ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบของพนักงานเลยนะคะ วางแผนกำลังคน สรรหา คัดเลือก ฝึกอบรม พัฒนา บริหารค่าตอบแทน สวัสดิการ ประเมินผล ใช่ค่ะ แล้วแนวทางกลยุทธ์ HR เนี่ยจะต่างกันชัดเจนเลย ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หลักของบริษัท ถ้าบริษัทใช้กลยุทธ์ผู้นำด้านต้นทุนนะ HR ก็อาจจะเน้นจ้างคนที่ทำงานตามขั้นตอนได้ดี บทบาทหน้าที่ชัดเจน ฝึกทักษะเฉพาะทาง ประเมินผลโดยเน้นประสิทธิภาพ ปริมาณงาน
อืม ครับ
แต่ถ้าบริษัทใช้กลยุทธ์สร้างความแตกต่างแล้วก็ HR อาจจะต้องมองหาคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ยืดหยุ่นทำงานเป็นทีมเก่งๆ แล้วก็ต้องสนับสนุนการเรียนรู้พัฒนาทักษะหลากหลาย ให้รางวัลตามผลงานที่สร้างสรรค์ หรือแก้ปัญหาซับซ้อนได้ค่ะ
เห็นภาพเลยครับ
สุดท้ายแต่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือฝ่ายวิจัยและพัฒนา R&D ในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วนะคะ ฝ่ายนี้สำคัญมากในการสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืน เอกสารแบ่งประเภทวิจัยไว้ 3 แบบค่ะ คือวิจัยพื้นฐาน เน้นหาความรู้ใหม่ ๆ เลย วิจัยประยุกต์ เอาความรู้มาแก้ปัญหาสร้างประโยชน์ และการพัฒนา เน้นสร้างสินค้าหรือกระบวนการใหม่ ส่วนกลยุทธ์ R&D ก็มีหลายแนวทางอีกเช่น เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม Innovative Leader คือต้องคิดค้นของใหม่อยู่เรื่อยๆ หรืออาจจะเน้นแค่ปกป้อง ปรับปรุงของเดิม Protective Incremental Improvement เพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาด หรืออาจจะเน้นตามคู่แข่งให้ทัน Catch up เพื่อไม่ให้เราล้าหลังเกินไป ซึ่งจะเลือกใช้กลยุทธ์ R&D แบบไหน ก็ต้องดูทิศทางรวมของธุรกิจด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่ากลยุทธ์ทั้ง 3 ระดับเนี่ย ตั้งแต่ระดับบริษัทที่กำหนดสนามเล่น ระดับธุรกิจที่กำหนดวิธีชนะในสนามนั้น แล้วก็ระดับหน้าที่ที่กำหนดการเตรียมทีม เตรียมทรัพยากรให้พร้อม ทั้งหมดนี้มันต้องเชื่อมกัน ต้องสนับสนุนกัน เหมือนฟันเฟืองเลยนะครับ การเข้าใจกรอบพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะผมว่า แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้องค์กรตัดสินใจ แล้วก็ขับเคลื่อนไปในทางเดียวกันได้เป็นระบบมากขึ้นจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วจากกรอบกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากชวนให้ลองคิดต่อเป็นการบ้านดูค่ะ ลองนึกภาพธุรกิจ 2 แบบนะคะ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเลย แบบแรกคือสตาร์ทอัพเล็ก ๆ ที่เพิ่งเริ่มใหม่ ๆ เลย กับอีกแบบคือบริษัทมหาชนใหญ่ ๆ ที่ทำธุรกิจมานาน มีหลายรูปแบบธุรกิจด้วย คิดว่าลำดับความสำคัญทางกลยุทธ์ของ 2 บริษัทนี้จะเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ แล้วการตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ trade off ที่เขาต้องเจอทุกวันเนี่ย ตั้งแต่เรื่องงบประมาณ เรื่องผลิตภัณฑ์ เรื่องการตลาดมันจะมีความท้าทายที่ต่างกันยังไงบ้าง ในแต่ละระดับกลยุทธ์ที่เราคุยกันมา การลองเอากรอบพวกนี้ไปลงคิดกับสถานการณ์จริงดู น่าจะทำให้เห็นภาพการนำไปใช้ได้ชัดเจนขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ